เอเมนเอเมนวันนี้เราพูดกันในเรื่องของมงกุฎ แห่งชัยชนะ ใช่ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ โอเคขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา โอเคขอบคุณพระเจ้า วันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้อยู่ที่นี่ร่วมกันเอเมนไหมคะ เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เห็นพี่น้องที่นี่ วันนี้เป็นเรื่องหัวข้อมงกุฎแห่งชัยชนะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นมงกุฎแห่งชีวิต จริงๆเราก็ได้รับมงกุฎแห่งชีวิต แต่ว่ามงกุฎแห่งชีวิตของพี่น้องเนี่ยไม่ได้มีเพื่อประดับเฉยๆเพราะว่าพี่น้องลองคิดดูนะว่าคนที่มียศใหญ่ๆอะค่ะ เขาจะมีบั้งอยู่ที่บ่าแล้วก็เดินไปเดินมาโดยไม่ทำอะไรเลยเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ขนาดหมอที่ได้รับตำแหน่งต้องเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ มีหน้าที่ มีบางอย่าง ที่ต้อง manage จัดการ แม้กระทั่งคนที่อยู่ตำแหน่งสูงๆที่เราคิดว่าเขาทำงานน้อยมาก พี่น้องคะ แต่ละแต่ละงานไม่เหมือนกัน คนที่เป็น ระดับพยาบาลเล็กๆอย่างเช่นพยาบาลใหม่ก็มีหน้าที่หน้าที่หนึ่งแต่คนที่เป็นในระดับที่สูงๆแล้วหรือเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผอ.เขาอาจจะไม่ได้มาแตะต้องคนไข้ แต่ งานที่เขาต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นงานที่ดูง่ายในสายตาเราแต่จริงๆมันเป็นงานที่ท้าทายเหมือนกันเราไม่ใช้คำว่ายากแต่เราเรียกว่ามันท้าทายเอเมน ครูออม เดี๋ยวเก็บมือถือก่อนนะคะ เราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันแล้วเราก็จะได้รับพระพรด้วยกัน เวลาที่เราอยู่ในระดับสูงๆเราจะ เวลาที่เราเห็นคนระดับสูงๆเราจะมองว่าเขาไม่มีงานทำใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขามีบางอย่าง ที่เขา handle หรือเก็บไว้ พี่น้องลองคิดดูนะหากพี่น้องอยู่ในตำแหน่งขอโทษทีนะคะสมมุติว่าเราอยู่ในตำแหน่งนายกเทศรัฐมนตรี ของประเทศไทย คนประชาชนนี่ก็เรียกร้องมาทั้งไหนน้ำท่วมไหนเศรษฐกิจแย่ไหนอันนี้ข้าวแพงค่าไข่แพง พี่น้องจะ manage ยังไงตัดสินใจยังไงกับความกดดันต่างๆ ใช่คนเป็นนายกอาจจะได้ไม่ได้มาเกี่ยวข้าวช่วยเราแต่ว่า เขาต้อง manage บริหารบางสิ่งบางอย่างเอเมน เพราะฉะนั้น นั่นคือสิ่งที่ท่านต้อง ท่านกำลังมีตำแหน่งบางอย่างที่ท่านต้องเผชิญเอเมน เพราะฉะนั้นไม่สอนให้คน เป็นคนพ่ายแพ้ แต่พระเจ้าสอนให้เป็นคนที่สูงขึ้นแต่ไม่ต่ำลง แต่ว่าอยู่ในยศที่สูงแต่ทำยังไงให้ถ่อมใจ มั่นใจแต่ถ่อมใจพูดพร้อมกันมั่นใจแต่ถ่อมใจ เราต้องถามตัวเองว่าฉันจะมั่นใจยังไงในขณะเดียวกันฉันถ่อมใจด้วย มันเป็นเรื่องที่คนที่มีมงกุฎเนี้ย ต้องคิด และท้าทาย แล้วจูนไม่ได้บอกแค่ว่าจูนมีมงกุฎคนเดียวท่านทุกคนมีมงกุฎ แต่มงกุฎของท่านมันจะได้รับ การเลื่อนยศตอนไหน เอเมน เหมือนมงกุฎของท่านยังมีพระสิริอยู่เท่านี้ ถ้าจินตนาการก็คือเหมือนมีพลอย พลอยอยู่แค่จุดเดียว แต่เมื่อท่านผ่านหรือมีการตัดสินใจอะไรที่มันเป็นด่านต่างๆในชีวิตของท่านมงกุฎของท่านจะได้รับการตกแต่งมากขึ้น โชว์บ้างมาก มั่นใจแต่ถ่อมใจแต่ท่านจะต้องชนะ นี่คือคำสั่ง เพราะท่านไม่มีทางที่จะแพ้หนทางความพ่ายแพ้มันถูกปิดไว้แล้วในชีวิตของท่าน ท่านมีทางบังคับทางเดียวคือจำเป็นต้องชนะ แต่ไม่ใช่ไปตีเขา